เชิญครับท่าน
ท่านมาถึงแล้วครับ
ยินดีที่ได้พบทุกคนที่นี่นะครับ ผมเจอท่านรองวันแรก แต่กลับรู้สึกเหมือนกับว่าเราเคยเจอกันมาก่อน
เช่นกันครับ นี่คือบุคคลทั้งหลายที่สลายองค์กร Black Evil ไปจากแผ่นดิน
น่าเสียดายนะ ที่นายใหญ่หนีรอดไปได้
หนีไปไม่ได้หรอกค่ะท่าน
แน่ใจเหรอ?
แน่ใจค่ะ คิดได้แค่เปลี่ยนหน้า แต่ไม่ยอมเปลี่ยนนิสัย ต่อให้หนีรอดอีกสักกี่ครั้ง นางเสือยังจำรอยแผลที่ฝากไว้ได้แน่นอน
สวัสดีครับผมเวียร์ ศุกลวัฒน์เองครับนายใหญ่ตัวจริงของละครเรื่องป่านางเสือ2นะครับถ้าไม่เชื่อครับนี่เลยฮะ นี่เลยฮะรอยแผลจากละครนะครับ ชัวร์ครับรอยแผลครับ นะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่มีโอกาสได้มาแสดงนะครับเป็นนายใหญ่นะครับในละครเรื่องนี้นะครับก็ดีใจครับเห็นเมื่อกี้คุยกับนักแสดงทุกคนบอกว่าต้องเป็นพระเอกที่ มีความ ชื่นชอบในช่อง7ที่สุดก็คงจะเป็นผมนี่แหละครับ ก็ดีใจครับ ครับเราจะมาตะลุยกองถ่ายแล้วก็มาถามเบื้องหลังว่าเป็นยังไงบ้างครับต้องถามคนนี้เลยครับพี่หยงเอกภพ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ครับ
โอ้โหนึกว่าใครพี่เวียนี่เอง
ผู้กำกับของเราผู้กำกับคนเก่งนะครับพี่หยงเอกภพนะครับ
ครับผม ครับผม
โอ้โหวันนี้ก็ผมมารับบทเป็นนายใหญ่ เขาเลยใช้งานยาวครับ ให้มาสัมภาษณ์เบื้องหลังด้วย
ครับ
ครับพี่เราได้ข่าวว่า ป่านางเสือ2เนี่ย
ครับ
production เนี่ย ใหญ่ขึ้น
ตอนแรกเรามีใช้กล้อง RED ที่สำหรับถ่ายหนังหรือถ่ายโฆษณามาใช้ นะฮะเพื่อเป็น
ตัวใหญ่ๆ
high speed
ครับ
โชว์ความ slow motion
อือฮึ
นะฮะเห็น detail ทุกเม็ดไว้โชว์แอคเวลาฉาก action เห็น ปลอกกระสุนปืนเห็นปืนสไลด์อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้คืออย่างนั้นเลย
ครับผม
โอ้แล้วเห็นว่ามีสลิงเยอะด้วยเรื่องนี้
มีสลิงเยอะมากเพราะต้องใช้แสดง
ครับ
มีทั้งนินจา
เนี่ยไอตัวนี้นินจาเนี่ยผมชอบ
นินจามันจะมีสองพวกพวกแรกก็คือพวกนินจาธรรมดาตอนหลังอีกพวกหนึ่งสั่งมาพิเศษอีก
ครับ พิเศษอีก
ทำได้แบบนินางเสือเลยสามารถ
เหาะเหินเดินอากาศลอยตัว
ลอยตัวได้ แล้วก็หายตัวมาสู้กับยุ้ย มีครบ
พี่เราได้ข่าวว่าเรื่องนี้ มีตัวร้ายเพิ่มมา
นะฮะ
คนหนึ่ง เซ็กซี่มากเล่นเป็นนางงู
ครับ
เป็นคู่ปรับกับแก๊งนางเสือเลยเป็นศัตรูหัวใจของนางเสือด้วย
ใช่ครับ
ใครครับพี่
หยกครับ
น้องหยกธัญการสาวเซ็กซี่ของเรานี่เอง
น้องหยก ครับ
ผมตื่นเต้นมากเรื่องนี้ที่ดูน้องหยกเนี่ย ไอ้งูเนี่ยที่อยู่บนหัวเขาเนี่ย ผมอยากรู้ว่าพี่ใช้วิธีเทคนิคอะไรคือมันเคลื่อนไหวได้อะพูดงั้น
เคลื่อนไหวก็มีทั้งใช้ mechanic บังคับ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ผสมเข้าไป CG
อ่า
สร้างให้งูบังคับเพื่อผสมผสานบางอันมันไม่ smooth หรืออะไรเงี้ยเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของ CG เข้าไปช่วย
คือที่ผมเห็นในเรื่องที่ มันเรื่อยๆนี่คือ
mechanic
mechanic ด้วยคือ
ด้วย
มีรีโมทหรือว่าอะไรเงี้ยควบคุม control ควบคุม
ใช่มีรีโมทคอนโทรลควบคุม ใช่ครับ
ผมดูในละครนะ
ครับ
งูนะนางงูนะพี่เวลา
ครับ
โดนกระสุนยิงใส่เนี่ยพี่
ยิงยิงยิง
แล้วก็
อ่า
เนี่ยพี่ ทำไมต้องท่านี้แล้วทำไมต้องแบบอ่อนช้อย
อ้าว นางงูต้องอ่อนช้อยเห็นงูเวลาเลื้อยไหมครับก็ต้องเลื้อยอ่อนช้อย
ก็คือปัด
แล้วมันปัดกระสุนออก
ครับปัด
ใช่ปัดกระสุน
ไปเรื่อยแล้วก็แล้วทำไมต้อง
อันนี้คือท่าหายตัวเขาหายตัวเหมือนงูแผ่แม่เบี้ย
หายตัว อ๋อนั่นคือมาจากงูที่เรา
งูแผ่แม่เบี้ยขึ้นมา
ครับ
อืม
เป็นท่าที่คนดูติดนะท่านี้เด็กที่บ้านก็ทำนะครับผมงง
ใช่ครับ ไม่ <laughs>
เต้นอะไรลีดหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ฮะดูละครป่านางเสือ2
ใช่ครับ ป่านางเสือสอง
โอเคครับ โอ้ยเดี๋ยว แยกก่อนครับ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 โอ้โห ไม่ต้องแย่งผมครับ
ไม่ได้แย่งพี่เลย
เอาเหรออ๋อเหรอ
แย่งพี่เขตต่างหาก
โอ้ย โอเคครับพี่จะมาถามเบื้องหลังครับพี่คือนายใหญ่นะครับ
จ้า ใช่เปล่า
ใช่ครับ ดูแผลครับพี่จะมาถามคำถามนิดนึงสำหรับเบื้องหลังละครนะครับ เรื่องนี้ได้ข่าวว่า มีฉากแบบระเบิด บู๊กระหึ่มมากๆจริงหรือเปล่า
อัศบะฮึมอ่ะ
บางหึ่มเลยฮะ
บะฮึมเลยค่ะ
หึ่มจริงๆครับมันยังไง
ฉากนี้นะคะยังไม่ต้องเป็นฉากนี้แน่ๆนะคะเป็นฉากที่เอี้ยมกับพี่เขตนะคะไปบู๊กันแล้วหนูเนี่ยต้องไปช่วยพี่เขตแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็โชว์เก่าว่าเรามีระเบิด
อืม อืม อืม
เราเดินมาอย่างเท่เลยโยนระเบิดปุ้มใส่กระท่อมโยนอย่างนี้ข้ามหัวไปเนี่ยเราก็เดินกอดเราก็เดินกอดกันแบบนี้ใช่ไหม
ครับ ปั๊บยังไงฮะ ฮะ ครับเท่ไหม อ่า
ก็ระเบิดอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะครับ
แล้วระเบิดข้างหลังก็ปุ้มใหญ่มาก
ครับหูเท่
แล้วระเบิดกระท่อมจริงซึ่งเป็นฟางปัญหามันคือเนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ยจริงจังมาก
อ่าฮะ แล้วไงฮะ ฮะ
ดับเกือบไม่ทันอ่ะ
คือมันติด
มันติดเลยมันเป็นป่าด้วยกลางป่าเลยค่ะเนี่ยมันมีอะไรเยอะมากเพราะว่าหลังจากที่เราเดินออกมาเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์จริงๆแล้วคือทุกคนก็แบบกลัวร้อนหลังอะไรเงี้ยพี่เขตต้องโอบหนูอย่างงี้ใช่ป่ะบอกพี่เขตดีๆนะเราต้องรีบหนีเลยนะพี่เขตเดินมาปุ๊บบุ้มพี่เขต สะดุ้ง
ทำไมอ่ะ
สะดุ้งพี่เขตแกสะดุ้งแกสะดุ้งแบบแล้วเราก็แบบเฮ้ยตกใจแต่หน้าคือแบบกล้องจับอยู่แล้วก็ต้องยิ้มแบบ
น้องฟ้าครับได้ข่าวว่าเรื่องนี้เป็นบู๊เรื่องแรกบู๊มือใหม่
เรื่องแรกบู๊มือใหม่
เป็นไงบ้างครับ
เรื่องแรกด้วย
พอเราเจอท่ายากๆไปเนี่ยเราก็ยังทำไม่ได้บ้างอะไรพอเราบอกมันยากก็พี่ๆก็ช่วยค่ะหรือไม่ก็เปลี่ยนท่าให้บ้างอะไรบ้างฝึกไปล้มบ้างอะไรบ้างล้มด้วยนะ
ล้มด้วย
ล้มด้วยล้มด้วยบอกว่าแบบบางทีต้องเตะแบบเตะหมุนอะ
แล้วมีใครมารับอ่ะครับ
ไม่มีพื้นรับ
ถ้าผมเป็นพระเอกเรื่องนี้นะครับฝากบอกเติ้ลด้วยผมจะไปนอนที่พื้นแล้วรับไม่ให้น้องฟ้ากระทบพื้นแม้แต่นิดเดียว
แล้วถ้าหนูล้มอ่ะ
พี่ก็ปล่อยไว้นั่นแหละ
ไม่ดี
สวัสดีครับ รู้มาว่านางเอกคนนี้มีฉายาใหม่
ว่า
สลิงขั้นเทพคืออะไรครับ คืออะไรครับ
คงจะเป็นคนที่ขึ้นสลิงเยอะที่สุด
ครับ
เยอะที่สุดแล้วก็บ่อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันไหนขึ้นสลิงกันทั้งวันเนี่ยยุ้ยจะเป็นคนที่ขึ้นคนแรกแล้วก็ยันคนสุดท้ายทุกคนก็จะมาขึ้นแป๊บๆแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุ้ยจะขึ้นแบบทั้งวัน
อ๋อ สลิงอะครับพี่
ของผมมันคือการขึ้นสลิงครั้งแรกตั้งแต่ถ่ายละครมาเนี่ย
ครับ
ใช่มันก็เลยเกิดอุปสรรคหน่อยก็เลยแบบว่าเหมือนกับว่าเราก็อยากให้มันหลวมๆไม่อยากให้มันรัดมากณตอนขึ้น
เพราะว่า
กลัว
อะไร
ว่ามันรัดมากแล้วมันจะเจ็บตั้งแต่ทีแรก
เห็นบอกว่าอะไรเบียดเบียด
ล้อเบียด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 
ล้อเบียด
ล้อเบียดยางจะแตกเอา
ยางจะแตกเอา
ใช่
เกี่ยวจะกระแทกเอานะ ก็จริงๆเคยขึ้นมาหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับก็แต่ว่าก็ยังมีอุปสรรคอยู่คือก็มันขั้นต้นเนี่ยเราต้องแบบจัดที่ให้มันเข้าที่เข้าทางสำคัญตรงจัดระเบียบครับเพราะฉะนั้นสังคมเราเนี่ยครับต้องถูกจัดระเบียบครับสังคมในตัวเราก็ต้องถูกจัดระเบียบเช่นกัน
ถูกต้องนะครับ เรามีภาพหลุดๆในเรื่องป่านางเสือ2ให้ชมอีกเยอะเลยครับไปดูเลยครับ
ก่อนอื่นต้องดูรองเท้าก่อน
ครับ
บุกทำเสือต้องเจอนางเสือไม่มีทางจะเหลือรอดไป ขอสู้จนนาทีสุดท้ายตายก็ตายไม่เกี่ยงเสียงเข้ามาจะเจอนางเสือไว้ลาย ยอมตาย
คือว่าขาสุดท้ายมองเห็น
กลับไปหาครอบครัว ก่อนที่จะสายเกินไป
ปกป้องไว้ไม่กลัวสิ่งใด ใครใครถ้าไม่กลัวก็ลองเจอตาต่อตา
ไปแล้วโดนจริงแล้วพี่เธอค่ะ แต่
รู้ไปเลยว่าใคร จะแน่จริงไม่จริงเข้ามา ให้รู้กัน บุกทำเสือต้องเจอนางเสือไม่มีทางจะเหลือรอดไป ขอสู้จนนาทีสุดท้ายตายก็ตายไม่เกี่ยงเสียเข้ามาก็เจอนางเสือไว้ลาย
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยทางนี้ลดลดลดเดี๋ยว
ปล่อยปล่อยปล่อยลง
เอาลงอีกเอาลงอีกพี่
เฮ้ยล็อกหลุดว่ะ
ถึงป่ะ
กันให้รู้เข้ามา ให้รู้กัน บุกทำเสือคนเจอนางเสือไม่มีทางจะเหลือรอดไป ขอสู้จนนาทีสุดท้าย
<laughs>
รู้ไปเลยว่าใคร จะแน่จริงไม่จริงเข้ามา ให้รู้กันบุกทำเสือต้องเจอนางเสือไม่มีทางจะเหลือรอดไป ขอสู้จนนาทีสุดท้ายตายก็ตายไม่เกี่ยงเสียงเข้ามาก็เจอเสือสู้ตาย
ไม่เคยยอมไม่เคยท้าทายขอสู้จนนาทีสุดท้าย หากบุกเข้ามา ชาติเสือก็ต้องไว้ลาย
ตายก็ตายไม่เกี่ยงเสียงเข้ามาก็เจอนางเสือไว้ลาย